สิ่งสำคัญที่สุดครับในเรื่องของกีฬาเนี่ยก็คือการสร้างความหวังให้กับคนคนหนึ่งนะครับ สิ่งที่พรรคเพื่อไทยพยายามที่จะพูดก็คือว่าเราก็ยินดีที่จะพร้อมแล้วก็สนับสนุนอย่างเต็มที่ กีฬาต้องเป็นเรื่องเศรษฐกิจ กีฬาต้องเป็นเรื่องการศึกษา กีฬาต้องเป็นเรื่องความมั่นคง กีฬาต้องเป็นเรื่องการทูตนะครับ ประเทศไทยเนี่ยสิ่งที่หลายคนมองเราเนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับการเชื่อมโยงของ Southeast Asia ทั้งหมดนะครับ จากข้างบนนะครับ จากจีนลงถึงสิงคโปร์นะครับ ด้านซ้ายไปด้านขวา สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถ้าเราทำได้ดีขึ้น เราสามารถที่จะลด cost ต่างๆได้ การลงทุนจากต่างประเทศก็จะเข้ามา เรื่องเกี่ยวกับการขนส่ง เรื่องเกี่ยวกับโลจิสติก เรื่องการเชื่อมโยงระหว่างการขนส่งทางบก ทางน้ำ ทางอากาศ ทางรถไฟต่างๆ ก็น่าที่จะต้องทำให้เหมาะสมยิ่งขึ้นนะครับ เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ซึ่งตรงนี้น่าจะได้รับการผลักดันนะครับ